สวัสดีครับก็ผมเป็นผม caster ผมจะ cast เกม Arena Masters นั่นเองครับผมนะ เป็นเกม Real Time พี วี พี ที่จะให้ผู้เล่นแต่ละคนมาสู้กันแบบ Real Time ผมนะ คือเจอกันแบบคนอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้เล่นกันแบบ Real Time เล่นกันเจอกันตรงนี้เลยครับผมนะ แล้วก็ที่พิเศษเลยคือเป็นเกม global แต่ถึงจะเป็นเกม global แต่กลับเปิดประเทศไทยเป็นที่แรกครับผมนะ ประเทศไทยได้รับเกียรติที่เปิดเกมนี้เป็นที่แรกเลยครับผมเป็นไปได้ยังไง โอเคผมถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าเป็นเกม พี วี พี Real Time แต่ก็มีโหมดภารกิจที่สามารถให้เราไปต่อสู้กับพวก เอ ไอ หรือคอมในการทำภารกิจเหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับผมนะ งั้นก่อนอื่นผมจะมาเปิดที่โหมดภารกิจก่อนเลยแล้วกัน โหมดภารกิจก็คือโหมดที่เราจะสามารถไปต่อสู้กับพวกคอมได้ครับผม มาเริ่มกันเลยไหน โหมดภารกิจก็กดตรงท้าประลองครับผม จากนั้นก็เลือกโหมดภารกิจ ก็จะมีภารกิจต่างๆ ให้ได้ทำได้ผม ก็ถ้าเกิดว่าวันไหนเราไม่ค่อยอยากจะสู้กับคนธรรมดาเท่าไหร่ แล้วก็มาเล่นโหมดภารกิจต่อสู้กับพวกคอมครับผมนะ ซึ่งคอมก็โหดนะไม่ใช่เล่นๆโอเค งั้นผมจะมาเล่นโหมดภารกิจให้ดูก่อนเลยครับผม โหมดภารกิจการล่ามา ซึ่งตัวละครที่ผมใช้ช่วงนี้ใช้หลักๆคือริวกุกับไพโรสแต่ส่วนใหญ่ใช้ไพโรสมากกว่า ผมชอบ ulti มันเว้ย โอเคมา แล้วนี่ก็คือตัวอย่างของที่จะได้ผมนะนี่คือรางวัลที่จะได้ตัวเสริมพลังต่างๆ แล้วก็ skill ที่ใส่โอเค แต่เราไม่อยากเสียเวลาเรามาต่อสู้กันเลยผมนะ ซึ่งเกมนี้ฉากต่อสู้ผมว่าทำได้ลื่นไหลนะอืมต่อสู้ได้มันดีอะฟันดาบชงเชงชงเชงโคตรมันใส่ skill อะไรก็ว่าไปผมนานมาแล้ว เริ่มภารกิจมาขอเขาเปลี่ยนเป็นไพโรสก่อนดีผมชอบตัวนี้มาก โอเค ภารกิจนี้คืออะไร ก็คือภารกิจที่อ้าวเราต้องไปล่ามอนเนี่ยได้ได้งั้นก็ไปกันเลยนั่นไงมอนมาอืมแล้วก็อืมฟันดาบหมุนไปอะไรฟัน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 อืมเป็นพวกอืมแมงแมงกินูนแมงกินูนอืมหมาป่าฟันให้ตายหมดนี่ท่าปั่นสปินผมชอบท่าปั่นสปินกับตัวนี้มากเลยมันตีได้รอบกว้างวงกว้างไงอืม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 เรียบร้อยเสร็จเป็นหนึ่งกลุ่มเดินต่อไป พุ่งเข้าไปตัวนี้มีท่าพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันดาบแบบหมุนๆไปรอบๆแล้วก็เพิ่มอีก critical ผมนะกด skill นี้เพิ่มค่า critical อืมทำให้ตีแรงขึ้นแบบติด critical พุ่งเข้าไปอย่างนั้นพอศัตรูมาเป็นกลุ่มเนี่ยเออผมชอบตัวนี้คือศัตรูมาเป็นกลุ่มเนี่ยอืมพอใช้ท่าหมุนดาบนี่คือตายแบบเป็นกลุ่มครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะมีผู้ช่วยใช่ไหมเนี่ยผู้ช่วยเป็นนักเวทยิงอยู่เนี่ยเอายิงเข้าไปเออยิงเข้าไปดีดี ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยดีมากโหแม่งเยอะขนาดนี้ไม่เป็นไรมายิงเพื่อนกูทำไมฟันซะอืมเพิ่ม critical ได้ ulti แล้วกดใช้ท่า ulti อืม ulti คือท่าหมุนดาบไปมาครับผมนะโคตรแรงแล้วโคตรเร็วเร็วรัวครับผมนะ ชอบมากเลยท่า ulti มันผมเล่นตัวนี้ผมชอบ ulti มันนี่แหละ คือมันเป็นท่าโจมตีหมู่ที่แรงและก็ค่อนข้างจะ มีเวลานานอยู่นะอืมมันโจมตีได้นานเลยกว่ามันจะหายไปอ้าวเวรกรรมบอสอยู่ตรงนี้ดันเผยใช้ ulti ไปแล้วไม่เป็นไรอืมไม่ต้องมี ulti กูสู้บอสได้ฟันฟันเข้าไปอืมตบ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 ตอนที่ skill ไม่มีก็กดทมุมธรรมดาไปครับผมแล้วเราก็มีท่านี้ถ้าเกิดกดอันนี้คือกลิ้งตัวหลบครับผม ใช้ได้ผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยใช้ท่ากลิ้งตัวหลบไงผมเข้าไปบวกเลยยกเว้นแต่เจอพวกเทพๆเท่านั้นแต่จะใช้ท่ากลิ้งตัวหลบหนีก่อน โอเคผมก็อืมฟันบอสแมนดากูล่ายักษ์เรียบร้อยผมนะผมฆ่าบอสของเกมนี้ได้แล้วบอสเกมนี้ทุยบอสของภารกิจนี้เฉยบอสเกมนี้ฆ่าไม่ได้หรอก <laughs> นะ เรียบร้อยผมนะทำภารกิจสำเร็จได้สามดาว และนั่นก็คือระบบภารกิจครับผมนะถึงแม้จะมีคนเดียวก็เล่นได้แล้วก็ได้รางวัลอะไรด้วยนะอืมภารกิจได้ของดีด้วยนะไม่ใช่อะไรผมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เมื่อเราเล่นเจอคอมไปแล้วเรามาดูหัวใจหลักของเกมนี้การไปเล่นกับผู้เล่นด้วยกันกันดีกว่าผมนะดูซิว่าตอนนี้ผมไปสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยจะเป็นยังไงกดเล่นไปแล้วกด พี วี พี มา จะเข้าโหมดไหนก่อนดีเริ่มจากผมจะเริ่มไปทีละด่านก่อนกันมันมีหลายๆด่านอยู่นะในโหมด พี วี พี ก็จะมี Team Deathmatch แล้วก็มีไวรัสซอมบี้มีราชาขุนเขามี Deathmatch ด้วย Deathmatch คือมั่วหมดมี Team Deathmatch คือเป็นทีม Deathmatch คือมั่วหมดผมจะไปทีละอันก็แล้วกันเริ่มจาก Team Deathmatch มา อืม นี่คือการ พี วี พี เจอผู้เล่นด้วยกันครับผม บอกเลยนะว่าผมอาจจะไม่เก่ง <laughs> คือหลายคนที่เล่นอยู่เนี่ยว้าวเขาเอาเลยเหรออ๋อนี่คือการเจอเขาจะเจอแบบสองสองเหรอ ใช่ผมนะจริงๆแล้วมันสามารถเล่นได้สูงสุดคือ สาม สาม สามต่อสาม แต่นี่คือเขากดเริ่มก่อนก็เลยได้แค่สองต่อสองโอเคแล้วมีเพื่อนเป็นคนถือขวาน มาดีๆผมจะเดินไปกับเพื่อนเราต้องไปกันเป็นกลุ่มผมนะอ่ะมาแล้วอืมอืมมาเล่นกับคนเจอใครเนี่ยอืมเฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะอ๋อเพื่อนจะมายิงๆห่าๆแล้วให้กูแทงเนี่ยนะกูจะแทงไหวก็ไม่ใช่กูจะแทงกูจะตายอืม เพื่อนเรารู้สึกว่าเพื่อนเป็นนักเวทต้องยิงอยู่ห่างใช่ไหมโอ้จะตายเนี่ยจะตายแล้วโอ้ยช่วยด้วย เพื่อนอ้าวแล้วเราทิ้งเพื่อนเลยใช่ผมนะผมจะตายผมทิ้งเพื่อนเลยทุย มีด้วยเพื่อนเราโดนลุมอยู่น่ะปล่อยโดนลุมต่อไปก่อน เพื่อนเราฆ่าได้แล้วนี่เออนั่นแหละดีมากเพื่อนดีมากดีมาก ถ้าเกิดเราเนี่ยเนี่ยมันจะสักพักมันจะมีเนื้อมาผมกำลังเดินหาเนื้ออยู่เพื่อนบอกไม่ช่วยกูเลยปากูเดินหาเนื้ออยู่กูจะตายไงถ้าตายเราจะเสียแต้มด้วยผมพยายามเดินเก็บเนื้อ เก็บเนื้อไปเรื่อยก่อนอืม เนียนเนียนเนียนใช่ เกมนี้เทคนิคมันไม่ใช่อยู่แค่การเข้าไปบู๊อย่างเดียวผมนะเราต้องมีการโยกย้ายออกไปเก็บของเก็บอะไรด้วยเพราะของที่ได้มาเนี่ยบางอันนี่ไงอย่างของเนี่ยผมรออยู่ถ้าเกิดเป็นสีม่วงแล้วก็นี่คือของเพิ่ม ulti ผมนะเก็บแล้ว ulti จะเต็มผมพร้อมที่จะบวกแล้วโอเคมา เพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ยมาช่วยแล้วเพื่อน กูมี ulti แล้ว อืมใส่ใครยิงคอแล้วก็ ulti เลยอืมไปไหนไปไหนไปไหนไล่ฆ่าไล่ฆ่าเป็นไงเจอ ulti จะตายไปไหนเราพุ่งเข้าไปฟันตาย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 เฮ้ยไม่ถึงกันวะถึงจังวะเฮ้ยยังไม่ตายเหรอเฮ้ยโอ้โหไม่ไม่คนถึกอะเฮ้ยมันถึกขนาดวะเฮ้ยไม่ตายอะเฮ้ยไอ้ห่านี่มันถึกมาจากไหนวะมันตัวแทงเหรอฟันฟันตายตายตายเรียบร้อยโอ้โหก็จะตายฮู้โอเคเดี๋ยวผมจะไปเก็บมันจะมีอยู่ดูในแมปซ้ายบนได้ผมนะผมเห็นแล้วมันมีของ ulti อันหนึ่งอันนี้เพิ่มพลังโจมตีป่ะเก็บมา เนี่ยมีของบวก ulti อยู่ผมจะเก็บอันนี้เพื่อเอา ulti มาเอ้ยแม่งเอ้ยได้ของไปก่อนเวรกรรมมันได้ ulti มันได้ ulti แล้วเพนเพนเพนอุ้ยเมื่อกี้ ulti มันใช่ไหมไม่โดนไว้งั่งเอาเลยฟูมฟันฟูมฟันถ้ามีสองคนแล้วก็ลุมมันได้อยู่ครับผมอ้าวแล้วมันตัวมันอีกเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้อะแต่ตอนนี้มันอยู่คนเดียวเราลุมฆ่ามันได้ถ้าลุมฆ่ามันแล้วก็แป๊บเดียวก็จะตายแน่นอนเอ้ยอย่าเก็บเนื้ออีเวนต์มันเก็บเนื้ออีกอืมอืมเฮ้ยโหมันมันตีแรงกว่าผมอะชิบหายแล้วผมสู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้ผมสู้ไม่ได้วิ่งก่อนวิ่งก่อนอู้อู้อู้ รีบมาเก็บเนื้อก่อนนั่นแหละ ผมยังไม่ตายเลยเนี่ยใช่ผมจะไม่ยอมตายถ้าตายจะเสีย point ผมคนหนึ่งจะไม่ยอมตายถ้าเกิดผมใกล้ตายเทคนิคผมคือถ้าเกิดผมใกล้ตายอ่ะผมจะออกมาเก็บเนื้อก่อน ตอนนี้มันอีกตัวนึงมันอยู่ตรงไหน ใกล้หมดเวลาแล้วเฮ้ยอะไรอืมแล้วตัวนี้ผมน่าจะสู้ได้อยู่มั้งมาดิบ้างอืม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 มีฮิวตัวเองด้วยอืมกดฮิวเข้าไปเพิ่มพลังได้ผมเนี่ยเพื่อนเพื่อนลุมลุมเร็วเร็วเร็วชนะนี้ได้ก็อืมไม่ทันหมดเวลาก่อนกลายเป็นเสมอผมนะได้แค่สองสอง เนี่ยมันระทึกอย่างเดียวผม เมื่อกี้ที่ผมหนีถือว่าถูกต้องนะเนี่ยก็คือผมตายไปนี่คือผมทีมเราแพ้นะแต่ที่ผมหนีคือมันก็ทำให้ทีมเราไม่ถูกนำและนั่นคือการเล่น team deathmatch ครับผมต่อไปเราไปโหมดต่อไปบ้างโหมดไวรัสซอมบี้บ้างโอเคมา โอเคตอนนี้ผมจะมาเล่นโหมดไวรัสซอมบี้ผมนะโหมดนี้เป็นโหมดที่สุดมันของเกมนี้อย่างหนึ่งคือหลังจากที่เรามาสู้กันอย่างมันโว้เราต้องมาหลบซอมบี้แทนใช่ผมนะหนึ่งในนี้หนึ่งในคนที่เล่นด้วยเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่กลายเป็นซอมบี้และคนธรรมดาก็จะต้องหนีจากซอมบี้ให้ได้ผมนะถ้าเกิดโดนซอมบี้ฆ่าคือจบเลยโหมดนี้เป็นโหมดสุดมันที่ไม่ได้เน้นการฆ่าแกงกาเลมาผมนะผมจะหลบกัน จะลองหลบเนียนๆดูเออเออเปลี่ยนเป็นริวกูเออเนี่ยเปลี่ยนเป็นริวกูจะได้สามารถหลบได้ skill ของริวกูจะมีประโยชน์ตอนนี้ผมนะคือสามารถเปลี่ยนเป็นถอนไม้แล้วก็หนีซอมบี้ได้ โหมดนี้คือคนที่ได้รับบทเป็นคนเนี่ยจะต้องหลบ มันจะสุ่มมาไงสุ่มว่าใครเป็นซอมบี้ในโหมดนี้ตอนนี้ผมกำลังหลบเนียนอยู่ถ้าเกิดผมสามารถหลบได้จนหมดเวลาแล้วก็ผมจะชนะ เวเดยโหมดนี้เป็นโหมดที่ผมว่าผ่อนคลายดีนะจากการไล่ฆ่าไล่ฆ่าแกงการอัด skill อย่างเมามันมาเล่นโหมดนี้คือโหมดที่มันฮาดีไง แต่ว่ามันจะเจอผมไหมเนี่ยทุกคนนี่ใกล้จะตายกันหมดแล้วเนี่ยดูดิ เหลือผมอยู่คนเดียวมั้งเนี่ยมนุษย์ ไม่มันมันมันเห็นแล้วป่ะมันไม่เห็นเนาะ เนียนอยู่เนียนอยู่จุ๊บ อ้าวเฮ้ยเอาคนนี่ว่ะ เวรกรรมให้คนเหมือนกันผมก็ว่าอยู่ตกใจเมื่อกี้เลยหลบเฮ้ยคนมาหลบตรงนี้หลบนี้หลบกูนี่ ไม่เนียนมันมันมันวนไปมามาอะไรแถวนี้วะอย่ามาแถวนี้ได้ไหมเดี๋ยวซอมบี้เห็น <laughs> ใช่ผมว่าโหมดนี้เนี่ยมันมันมันฮาดีนะ <laughs> เฮ้ยแม่งมาเลยเว้ย มันเห็นเราปะวะ อ๋อนั่นไงนั่นก็คนเหมือนกันนี่เออนั่นแหละคนหลบเนียนดิอ้าว ง่าวเอ้ย <laughs> เทคนิคของผมในโหมดนี้คือผมจะอยู่นิ่งๆตรงจุดๆหนึ่ง ให้พอซอมบี้ไม่เห็นน่ะ เอ้ยมึงอะไรเรา ปล่อยตูไปเถอะน่า เนียนมากอ่ะคือตอนเนี้ยอ้าว เวรกรรม เซิร์ฟเวอร์หลุดซะงั้น เมื่อกี้ผมกำลังจะรอดเลยนะผมเมื่อกี้ผมรอดแน่นอนเลยนั่นคือโหมดซอมบี้ผมนะผมเป็นโหมดผ่อนคลายที่ดีเออสุ่มมาคนหนึ่ง ผมเคยเล่นเป็นซอมบี้แล้วโคตรมันเนี่ยไปไล่ฆ่าคน <laughs> โหมดนี้เป็นโหมดที่น่าสนุกดีมากขอแนะนำให้ทุกท่านไปลองเล่นดูเลยครับผม <laughs> ถ้าได้เป็นซอมบี้มามึงเอ้ยไล่ตบคนอย่างเมามันเลย แล้วก็มาถึงโหมดนี้ผมนะโหมดราชาแห่งขุนเขาหรือ King of the Hill โหมดนี้คือเราต้องยึดธงเอาไว้ให้ได้และป้องกันเพื่อจะได้ชนะได้ครับผมนะโหมดนี้ต้องใช้ความร่วมมือจากทุกทีมในการเข้าไปยึดธงปัญหาคือมันจะมาลุมมาลุ่มตุ้มบอลอยู่ตรงกลางเยอะมากผมนะโอ้มาอืมอืมอืมหายไปอะยึดไว้ยึดยึดไว้ได้ยึดได้อืมเราต้องอยู่ตรงกลางไว้ครับเพื่อที่จะยึดธงนี้ให้ได้อืมอืมถ้าเกิดถ้าเกิดฆ่ามันตายหมดอะมันก็เราสามารถยึดธงได้เอาไม่ตายไม่ได้ตายยังไงตายตายตายเดี๋ยวเอาให้ตายก่อนนู่นนี่นี่ตาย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 เรียบร้อยจากงานมีตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูจะตายกูจะตายเฮ้ยช่วยกูหน่อยฟักเออลุมมันลุมมันลุมมันรู้ผมหลบบางนี้โอ้โหมันตบกูตายเลยแต่เพื่อนเราน่าจะฆ่าได้มั้งฆ่ามันดิฆ่าจะยึดธงได้เร็วเร็วใกล้แล้วเราเราใกล้ยึดธงได้แล้วเราใกล้ยึดธงได้แล้วเร็วเร็วเร็วกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปยึดไม่ได้อีกวะมาแล้วมันเนี่ยอะไรอืมเฮ้ยทำไมมันเหลือแต่ฝั่งเนี้ยเอาแล้วคนอื่นในฝั่งเรามันไปไหนวะนะเฮ้ยเพื่อน ไม่ช่วยกูเลยกูจะตายเอานะโอ้ มันจะยึดธงได้แล้วเนี่ยโอ้โหจะโดนยึดก่อนป่ะเนี่ยใช่ผมนะเราต้องยึดกลางไว้เอ้ยอุ๊บยึดอืมอย่าอย่าอย่าคิดว่าจะยึดได้กลับมาแล้วอืมนั่นแหละอืมตายมันต้องเข้าเข้าออกเงี้ยผมนะอยู่ตรงกลางอย่างเดียวจะตายเอาจะโดนลุมตายไม่เป็นไรตอนนี้มันน่าจะตายหมดแล้วเอาตายอะไรโอ้ยแม่งเอ้ยโดน ulti ตายหมดก่อน โอ้โหแล้ว ulti ผมได้พอดีโดนยึดยังอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่เพื่อนเราอยู่น่าจะพอได้ เฮ้ยเพื่อนเราได้ยึดได้ป่ะยึดป่ะยังมันยึดไม่ได้อีกวะมันผมมี ulti แล้วเดี๋ยวผมจัดการเองเฮ้ย อืมให้เพื่อนกูยึดดีๆไหมยึดด้วยน้ำตาเอาไหมมาดิมาอืมอืมอืมให้กูยึดดีๆไหมอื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 มยังอยู่มันยังมันกล้าอยู่มันยังกล้าอยู่เอาไม่ตายอย่างเงี้ยอืมนี่ผม ulti ผมเนี่ยมีประโยชน์มากตอนนี้แหละคือถ้าใครอยู่นี่คือโดนโอ้แม่งมาระวังระวัง ulti ด้วย ulti ตัวมันได้ตัวเหมือนผมอืมฆ่าซะยังไม่มันโอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าตัวนั้นได้แล้วโอ้จะตายเหมือนกันโอ้ตายจนได้ โอ้ยโดนยึดแล้วมั้งเนี่ย มันเหมือนเราเจาะไม่ค่อยเข้าดูดี ผมเห็นแล้วผมผมเห็น ulti โอ้เอาแล้วกูโดดตกเหวตายเกมนี้มีตกเหวตายด้วยผมผมลืมดูทางตายห่าแล้วโดนยึดไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย เพื่อนเราผมว่าจะไปเก็บ ulti อยู่สีม่วงๆอ่ะแต่ว่า โดนยึดไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ เขายึดกลับได้ไหมเนี่ยไม่ได้ตอนนี้ยังไม่โผล่ไม่ได้โผล่มาผมนะถ้ายึดไปแล้วครั้งหนึ่งธงมันจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งก่อนมันจะโผล่มาแล้วยึดใหม่ มันจะทันไหมเนี่ย อืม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 ได้แล้วฆ่าได้อยู่เนี่ยตอนนี้ก็ฆ่าไปก่อนแล้วพอมันเออพอมันตายหมดแล้วอาจจะยึดธงได้สบายก็ได้ตอนนี้ตีไปก่อนอืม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 เฮ้ยมีใครช่วยกูเลยเลยเฮ้ยมาช่วยกูตีมันหน่อยดิ ตายอีกแล้วตายผมจะตายอะโอ้ย อืม มันมั่วได้ขนาดนี้ผมเก็บ ulti ไว้ก่อนยังไม่ใช้โอเคเดี๋ยวรอบหน้าจะมา ulti แล้วก็ยึดธงน่าจะยึดได้มั้ง เฮ้ยกันไว้ก่อนมันตายกันหมดไอ้เพื่อนโอ้ เพราะว่าฝั่งผมนี่เก่งไม่เท่าฝั่งนั้นว่ะดูแล้ว <laughs> เพื่อนเอ้ยมึงตายตลอดจะโดนยึดธงอีกรอบไหนเห็นไหม เร็วเข้าไปมาเดี๋ยวผมเข้าไปเองอืม เปิด ulti เล่นมันก่อนอืมเอาให้ตายยี่ตายเรียบร้อยโดนไปหนึ่งตัวอืมเรียบร้อยตายแล้วตายไปสองตัวแล้วเนี่ยเพื่อนเร็วดิเนี่ยกูใส่ ulti ไปให้แล้วเนี่ยทำอะไรเพื่อนช่วยกูหน่อยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนผมเอาแล้วอีกตัวนึงมันทำอะไรอยู่วะมันมีสามคนเล่นกันสามคนเอาแพ้เลย โอ้โห เนี่ยผมนะคือโหมดราชาแห่งขุนเขา คือเราต้องใช้กำลังในการบุกเข้าไปตรงกลางให้ได้ต้องบวก แล้วเพื่อนผมมันเอ้ย ตัวละครเราอาจจะไม่เก่งเท่าเลเวลน้อยอยู่นะเพื่อนผมมาเลเวลน้อยอยู่อาจจะสู้ไม่ได้ตรงนั้น นั่นคือโหมดละโหมดราชาขุนเขา King of the Hill ครับผมเราต้องบวกอย่างเดียวซึ่งผมก็สายบวกไงผมฆ่าได้ตั้งห้าได้ผมฆ่าได้เยอะสุดเลยเนี่ย แต่ไม่ได้ผมนะอย่างผมบอกไปต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจในทีมทีมเวิร์กต้องดีไอ้ยะ โอเคต่อไปจะเป็นโหมด Deathmatch ครับผมนะโหมดนี้คืออย่างที่ผมบอกไปตีมั่วไปหมดโว้แม่งเริ่มกันแล้วอย่างรวดเร็วไปไหน เลยฆ่าตัวนั้นก่อนตัวนี้มันน่าจะฆ่าง่ายไปไหนเฮ้ย อีหนูชุดนักเรียนไปไหนอืมอืมอืมไปไหนไปไหน ไปไหนเราเขาเปลี่ยนตัวด้วยผมเปลี่ยนตัวตอนคันคันอืมเป็นตัวตัวนี้ตันตบทีครับนี่พวกนักเวทที่กูชอบไปไหนไปไหนในไล่ข้ามไล่ข้ามก่อนไปไหนเฮ้ย ไปไหนอย่าหนีดิไปไหนหมุนด้วยไปไหนตบตบโอ้แม่งอย่ามายุ่งกับตัวนี้ไม่มันเราเหมือนโดนสองด้านเลยเนี่ยเฮ้ยมายุ่งอะไรกับตัวเนี้ยมึงตีกันเองก่อนได้ไหมผมไปแล้วมันยุ่งอะไรกับผมนักหนาเนี่ยอีกตัวหนึ่งมันจะมาตีผมเดี๋ยวผมจะตีตัวนั้นเออนั่นแหละอืมอืมเนี่ยตายเนี่ยเออผมฆ่าได้ด้วยนะเออเมื่อกี้โอ้ ไม่ยุ่งเหมือนผมโดนสองด้านผมไล่ฆ่าตัวนั้นไอ้ตัวหลังมันก็มามันเงี้ยมายุ่งกันเลย ลุมตีตัวอื่นก่อนก็ได้นะมันยุ่งอะไรกับตัวนักหนา เนี่ยผมนะอย่างที่ผมบอกไปมัน deathmatch เกมมันมั่วไปหมดไม่มีธงไม่มีทีมตีมั่วใครดีใครได้ใครเจอใครก็ตบไปเลยอะไรประมาณนี้อยู่ไหนวะ ฮะ แน่นอนว่ามีเวลาจำกัดด้วยผมต้องฆ่าให้มากที่สุดอะไรอ้าวมาดิมาอืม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 เอาไปไหนไปไปไหนตบแล้วจะไปไหนตบแล้วจะไปไหนเวนี่เอาเอาให้ตายอืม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 ตบตบกลิ้งเรียบร้อยอ่ะผมไม่ได้ฆ่าด้วยเวได้มาดิอืมอืมอืมบวกไม่ไหวบวกไม่ไหวมันจะฆ่ามันจะ double kill ได้เพนก่อนเพนก่อนไปอู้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 โอ้โอ้โหแม่งไอ้นี่ชนะแน่เลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไม่ไม่ไหวสามารถกดคืนชีพได้เลยผมนะใช้หินคืนชีพมันไส้ ไอ้ตัวนั้นมันจะตายแล้วเอ้าเวรกรรมโดนฆ่าไปก่อนเว้ยเอาวันดีเอาจะตายนี่ขอให้กัน <laughs> ผมอาจจะตายฆ่าได้ดื้อเลยมาทีก็อืมมาอืมความสามารถประมาณเท่ากันอืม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 โอ้โหแต่มันมันเทพกว่าป่ะผมบวกไม่ค่อยไหวเพนก่อนแล้วกันไปแล้วไม่อยู่แล้วอะไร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 คิดตามทันเหรอคิดว่าตามทันในนี่มันจะเอาไว้จะเอาใช่ไหมมาอันติอืมโอ้จะตายไปก่อนโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันตบมันโหดมากไอ้ตัวเนี้ย เชด มาอีกเร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วไปไหนเฮ้ยไปไหน วิ่งเลยฮะนี่เอาอืมเอาเหรอจะเหรออืมอืมตบตบตบตายตายอยู่ตายอยู่ไปไหนมีตัวนู้นตัวนู้นเล็กตัวนู้นตัวนู้นเว้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ยเวลาจะหมดอยู่แล้วจะวิ่งมันจะวิ่งมันจะวิ่งต่อจนกว่าจะหมดเวลาแน่เลยโอ้ยโอ้ยติดอีกนั่นมันคล่องมากเลยอ่ะนี่มาตามกูทำไมตามกูนู้นได้ไหมเนี่ยผมเหมือนผมโดนลุมว่ะเฮ้ยไปเล่นตัวนู้นก่อนก็ได้นะยุ่งอะไรกูนักหนาเนี่ยอืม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  ตบดิอืมอืมอืมจะตายเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหโดนตบสองตัวทีหลังโอ้โหชนะเลยไหมเนี่ย ชนะเพราะตบสองตัวสุดท้ายวะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะมันมั่วแบบ โอเคผมแล้วนั่นคือ deathmatch ความมั่วนี่มันก็มันดีนะแต่มันถามมั่วไหมมั่วมากคือตีทุกคนไม่เลือกหน้าแต่ว่า <laughs> แม่งมั่วดีผมว่าเออดีดีครับผมและนั่นคือโหมด deathmatch ครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคหลังจากที่เราบู๊กันไปอย่างสุดมันครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครในเกมที่น่าสนใจบ้างดีกว่าแล้วก็การอัปเกรดว่าอัปเกรดยังไงครับผมนะคือหลักๆแล้วผมชอบตัวละครในเกมเนี่ยสามตัวหลักๆด้วยกันก็คือมีริวกุตัวนี้ไพโรสแล้วก็คุมะหมีครับผมนะไอตัวเนี้ย <laughs> หมีไม่ค่อยตัวนี้มีหมีในเกมด้วยคือที่ผมชอบไพโรสเลยหลักๆก็คือมันจะเป็นมันจะมี ulti ที่ตีหมู่แล้วก็ตีแรงอยู่ได้นานด้วยหมุนๆไปมาเวลาที่เพื่อนเรากำลังตะลุมบอลอยู่เนี้ยเราสามารถตีหมู่ไปรัวๆได้ ข้อเสียมันก็คือจะเป็นที่เลือดของมันค่อนข้างจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงเข้าไปบวกกับใครไม่ค่อยได้มากต้องรอ ulti อย่างเดียวพอ ulti ปุ๊บนี่เข้าไปปั่นสบาย แล้วก็ริวกุส่วนริวกุนี่เป็นสายพลิ้วไหวผมนะมันมี skill หายตัวด้วยแปลว่าพลังวิ่งมาเนี่ยกลายเป็นท่อนซุงแล้วก็หลบได้แล้วก็มีความพลิ้วสูงข้อเสียก็อีกเช่นเคยผมนะคือเลือดไม่ค่อยมีต้องค่อยๆต่อจากระยะห่างแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ต่อแล้วก็หนีแต่ความเร็วมันความเร็วสูงมากคนคนส่วนใหญ่ตามไม่ค่อยทันแต่ว่ามันก็เปราะอยู่ดีและตัวสุดท้ายผมชอบคือ ไอ บี โอ Bear ผมนะตัวนี้คือข้อดีของมันก็คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีหนักเข้าไปแล้วก็มีท่าพุ่งเข้าไปสูงคือไล่ฆ่าศัตรูมันมากข้อเสียคงจะเป็นรูปร่างที่มันใหญ่เกินไปทำให้ตกเป็นเป้าได้ง่ายผมนะคือมึงใหญ่มาส่วนใหญ่แล้วคนที่พวกศัตรูอ่ะพอเห็นตัวใหญ่มาไม่จะลุมเล่นไอตัวใหญ่ๆก่อน <laughs> ก็เลยเป็นเป้าหมายการโจมตีได้ง่ายประมาณนั้นครับผมแล้วก็วิธีการอัปเกรดของเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้วิธีการอัปเกรด skill และของก่อนอื่นวิธีการอัพเลเวลด้วยการอัพเลเวลของฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราไปเล่นมากๆแล้วได้ค่าประสบการณ์มาแล้วเลเวลจะอัพไม่ใช่ครับผมนะวิธีการอัพเลเวลตัวละครถ้าเกิดจะอัพแล้วก็เราจะต้องไปหาพวกนี้มาครับผมหาพวกหินแห่งวิญญาณมาหาแห่งหิน หาหินแห่งวิญญาณของตัวละครที่เราต้องการอัพเลเวลมาต้องเป็นหินของตัวมันเท่านั้นนะผมนะใช้ของตัวอื่นแทนไม่ได้อย่างเช่นว่าตอนนี้นี่ถ้าผมจะเอา level up ไพโรสผมต้องหาหินแห่งวิญญาณมาสี่สิบอันตอนนี้ผมมีแปดสิบเก้าผมสามารถเพิ่มเลเวลได้เมื่อเราได้หินแห่งวิญญาณครบกดเลเวลเพิ่มขึ้นครับผมแน่ใช้หินสี่สิบอันแล้วก็ตังอีก สองหมื่น กดตกลง ไพโรสก็จะเลเวลเพิ่มขึ้นมานี่เป็นเลเวลเจ็ด ซึ่งพอเรา level up สิ่งที่ได้คืออะไรได้คะแนน skill มาอีกหนึ่งครับผมนะพอ level up ปุ๊บสามารถไปเพิ่ม skill ได้หนึ่งอัน ดังนั้นยิ่งเลเวลเยอะตัวละครเราก็ยิ่งอัพ skill ได้แรงขึ้นทีนี้เมื่อผมมี skill แล้วก็ไปอัพ skill กันดีกว่าผมนะกด skill เปาะนี่ก็จะเข้ามาในหน้านี้ครับผม ในหน้านี้ก็จะเป็น skill ทุกอันที่ผมได้ใช้โจมตีไปในตอนที่ผมเล่นต่อสู้ไปเราสามารถอัปเกรดได้ตอนนี้ผมมีคะแนน skill อยู่หนึ่งอันสามารถอัพได้ส่วนใหญ่แล้วที่ผมจะอัพคือผมอัพค่าความเสียหายก่อนทุก skill เลยนะอย่างอันนี้อัน skill ulti ผมอัพความเสียหายแทงดาบน้ำวนทุกอย่างผมอัพ skill ความเสียหายทั้งหมด ตอนนี้ผมอัพเสียหายหมดทุกอย่างแล้วผมอาจจะอัพอย่างอื่นบ้าง งั้นผมเพิ่มอัตรา critical ของ ulti ก็แล้วกัน อย่างที่ผมบอกไปไพโรสนี่เป็นตัวที่ผมเน้น ulti เป็นหลัก ดังนั้นอัพ ulti เข้าไปอืมเพิ่ม critical ของ ulti ไปด้วยอ่าเรียบร้อยครับผม นี่คือการอัพ skill จะอัพ skill ได้จำเป็นจะต้อง level up ตัวละครที่เราจะอัพ skill ก่อน ซึ่งการจะ level up ก็แน่นอนต้องไปหาหินมา นั่นแหละครับผมนะคือการ level up แล้วก็แน่นอนว่ามันมีอุปกรณ์ด้วยนะ สมมติว่าเรา level up ตัวละครเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเทพขึ้นขนาดนั้น เราต้องอัพอุปกรณ์ด้วย วิธีการอัพอุปกรณ์ก็นี่ครับผมนะ กดที่อุปกรณ์ที่เราต้องการจะอัพนี่ ก่อนอื่นเราก็ไปหาอุปกรณ์มาใส่ พออย่างสมมติว่าผมใส่รองเท้ามาอันนี้ ผมจะอัพรองเท้าอันนี้ ก็กดที่รองเท้าแล้วกดปรับปรุงครับผม มันก็จะมีขึ้นมาให้เราใส่ของที่จะปรับปรุง ของที่ปรับปรุงก็จะเป็นหินพวกนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยหินพวกเนี้ย หินพวกเรืองแสงสีฟ้าชมพูเนี่ยเอามาปรับปรุงได้ ยิ่งใส่เข้าไปของก็ยิ่งเอออัพขึ้น แล้วก็จะบวกได้บวกความสามารถเพิ่มขึ้นอีกหลายๆอย่าง ผมก็จะกดเข้าไปให้หมดก็แล้วกันอืมเอาของไปอัพนี่ อัพให้เต็ม ใส่ได้สิบอันต่อครั้งครับผมนะในการปรับปรุงถึงที ก็กดปรับปรุงไป อย่างนี้ปั๊บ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 อืม เรียบร้อยรองเท้าบวกสิบหกครับผมนะ สามารถใส่อีกนะจนเต็ม ผมจะใส่ให้ผมเวลเต็มเลยก็แล้วกัน ไม่รู้จะพอป่ะนะ เพราะว่าของแต่อย่างจะเต็ม max ที่เลเวลยี่สิบอืม ผมใส่เข้าไปป๊อป เรียบร้อย เท่านี้ผมได้รองเท้าสีม่วงบวกยี่สิบเต็ม max ครับผม และเมื่อของเต็ม max จะอัปเกรดต่อได้ยังไง กดที่ของนั้นครับผมนะ แล้วกดอัปเกรด แน่ แล้วก็จะถอดของนั้นออกมาแล้วก็จะสามารถอัปเกรดได้ แต่วิธีการอัปเกรดก็ต้องดูด้วยว่าของเรามีพร้อมไหม อย่างเช่น ถ้าจะอัปเกรดรองเท้าให้จากเกรดม่วงกลายเป็นเกรดสีส้มได้เนี่ย ผมจะต้องไปหาแร่สีฟ้าสองร้อยอันแล้วก็ตังค์อีก ห้าหมื่น ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีทั้งแร่และตังค์ดังนั้นเอาไว้ก่อน แต่นี่คือการอัปเกรดครับผมนะ การจะเพิ่มระดับจากของสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่งได้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พวกนี้ ถ้าเกิดมีก็อัปเกรดได้เลยทำให้ของเราแกร่งขึ้นครับผมนะผมมีมีดเนี่ยมีดสีส้มอยู่ แค่อันเดียวนะ เพราะว่าของแร่พวกนี้ก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนะ แต่ไปซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับผมนะ ถ้าเกิดใครมีตังค์เยอะไปซื้อแร่มาแล้วอัปเกรดของให้เป็นสุดยอดได้ นอกจากการเพิ่มความสามารถให้ตัวละครและอาวุธแล้วยังมี skin ครับผมนะ ใช่แล้วเกมนี้ ถ้าเกิดเราไม่ค่อยชอบสีสันของตัวละครที่เรามีแต่เดิมเท่าไหร่สามารถไปกด skin ได้ มันจะมี skin ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างของตัวละครไปด้วยผมนะ เปลี่ยนสีบ้าง นี่หรือเปลี่ยนเป็นอันนี้ไปเลยก็ได้ครับผมนะ ตัวละครนี้ทำให้ผมนึกถึงเกมมอนฮัน <laughs> ตัวเนี้ยเหมือนนักดาบในมอนฮันเป๊ะเลยเว้ยเออ แล้วก็มีหลายๆ skin อย่างตัวไพโรสผมนี่หืม skin เยอะมาก พวก skin นี้สามารถซื้อได้จากร้าน skin นะผมนะเนี่ยกล่อง skin พวกนี้สามารถเปิดแล้วได้ skin เท่ๆเอาไปใส่ เพื่ออวดคนอื่นได้ว่า skin เราโคตรเท่ เนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดคนใส่ skin นี้มันมาเนี่ยผมก็วิ่งนะ รูปร่างไม่คนน่ากลัวเลย <laughs> skin อาจจะไปใช้ข่มขวัญศัตรูได้และเพิ่มความเท่อะไรแบบนี้นะ ไปลองหา skin กันได้แล้วครับผม โอเคครับก็จบแล้วสำหรับการแคสเกม Arena Masters นั่นเอง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะ ถ้าเกิดใครที่สนใจเกมนี้อยากจะลองเล่นดูก็ก็ไปดาวน์โหลดกันได้แล้วผมนะ ตอนนี้เปิดให้บริการแล้ว โอเคผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง